อ่ะก็เซ็ตพอดี
อะไรนะครับเจออน
อยากได้ภาพสวยๆ ขอเพลงเดียว อยากอยากให้นุก
เฮ้ยแดนเซอร์หาย
แดนเซอร์กำลังขึ้นมา
เอาเหรอโอ้ยกูตกใจกูหลอน คุณนึกว่าเขาหายตัวได้
เหนื่อยกันหรือเปล่าเนี่ย Hello everybody everyone
Yes yes
yeah
I am twenty twenty-one twenty-two
twenty-three twenty-four twenty-five พามพาม
คุณพูดคุณคุณ speak English เลยเดี๋ยวผมแปลให้
Hello I am Bye Bye Rio
สวัสดีผมชื่อไปไปโอริโอ
I I am welcome to uh, Thailand.
ฉันมาปักหลักอยู่ที่ไทยแลนด์
น้องจะเป็นลมหรือยัง ขอบคุณครับ น้องไม่ได้บอกเจบีเป็นคนบอก เอ้า
ขอบคุณนะครับ เอ้า เฮ้ย น้องมีให้กูด้วย ขอบคุณค่ะคนสวยอ่าขอบคุณนะคะลูกอืมอะไรนะ
สวัสดี
เด็กไม่ได้พูดคุณพูด
สวัสอ่ะ
ขา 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 รอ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 โอ้ยวันนี้รู้สึกว่าคนเยอะมาก
อ่าเป็นเด็กดีนะ
รู้สึกขึ้นเวทีมาแล้วมีแหงมากเลยเห็นคนเยอะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ชาวระยอง
ผมไปว่าแล้วทำไมถึงหมด ทำไมเซเว่นถึงหาซื้อไม่ค่อยได้ เพราะเขาเอามาทำพวงมาลัยกันนี่เองเออดูสิ
อ๋อ อัน อันนี้เคยใช้เคยใช้ที่คุณโฆษณาใช่ไหม
อ่าเคยใช้ ใช่ผม
โอ้ยทาตะตุ่มดีมากเลย
ไม่ใช่ครับ เขาทารักแร้ครับ
เอารักแร้โอ้ถึงว่าแหละดูสิผมทาของแม่ปลายไปสามวันเองครับทุกคน
อ่า อ่า อ่า
ไม่ออกสักอันเลยเนี่ย
เอ้า มันดีมากเลยนะครับ ทาแล้วรักแร้ขาว
เอารักแร้ขาว
อ่า
ผมยังไม่ลองทาเดี๋ยวผมจะลองทาอ่าคาบาเล่มาแล้วเอ้าแม่เจ้าเห็นผมมาแมนตีไม่เอานะคะพี่พี่จะบอกให้
เอาลูกๆแล้วเนี่ย
นานๆทีพี่มาอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้พี่ขอร้อง
ทำทำกับนกได้นะครับ
ไม่ใช่ว่าจะไม่
แต่ผมกลัว
อันอ๋ออันนี้มีสองคนใช่ไหมฮะ อ๋อมีสามคน อันนี้คือแม่เล็กนมโตนะครับอ่ะชื่อจริงๆในวงการแม่เล็กนมโต
แม่เขาดังมากเลยนะคะ
อ่ะ คุณขึ้นมาเต้นใช่ไหม
ตอนไหนอ่ะ ตอนไหนพี่
ฮะ อ่ะ
เดี๋ยว
โอเคเราอยู่เราอยู่คนละคนละฝั่งคุณฝั่งขวาผมฝั่งซ้าย
อ่ะ เฮ้ยผมต้องเต้นกับฝั่งขวาเหรอ ฝั่งเราชนะด้วย เอาละวันนี้เอา
ทุกคนทุกคน ผมชอบหน้าอกพี่เขามากเลยไม่มันไม่มันไม่ใช่ใหญ่นะแต่ว่ามันเนียนมากเห็นไหมเนียนไหม เนี่ยเนียนมากเลย
ไม่ ไอ อย่าว่าปายเป็นคนลามกหรืออะไรเมื่อกี้
ครับ
เห็นตรงข้างล่างเมื่อกี้เขาก็ขยับเสื้อขึ้นแล้วเห็นหัวนมแล้วอ่ะ
หล่อนอยู่คนเดียวกันแล้วกันนะในเมื่อเขาเรียกหล่อนคน
โอ้
เอา เอาเอาน้อยใจไม่เล็กน้อยใจโอเคงั้นผมเสียสละแล้วกันให้พี่ทั้งสองคนเขามาเต้นกับแม่ปายแล้วกันเดี๋ยวผมอยู่กับแม่เล็ก อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าแม่ทางผมเขาประทับแล้ว โอ้เดี๋ยวโอ้
เอาโอ้ยเขาแล้วแล้วเดี๋ยวผมต้องสวดแล้ว กุศลธรรมากุศล
เอ้ยคนละคำสวดคนละคำสวด
อ่ะ มาเดี๋ยวจัดให้เขาสักครึ่งเพลงแล้วกัน แม่ห่างมา แม่ห่างมาสักหนึ่งเพลงมา อ่ะโอเคครับ จัดให้พี่เขาสัก